เมาเละอาละวาดในบ่อน โต้ง ทูพีตอบชัดๆหลังถูกโยงข่าวเมาเมาเละอาละวาดในบ่อนงงเลยใครจะกล้าขนาดนั้นโดนกระทืบแน่นอนไม่มีเกือบ อยู่ๆนักร้องหนุ่มโต้ง ทูพีก็มีงานเข้าหลังเพจดังลงข่าวมาว่า มีแรปเปอร์หนุ่มเมาอาละวาดในบ่อน ทำให้ถูกชาวเน็ตพุ่งเป้าจับเชื่อมโยงว่าจะเป็นเจ้าตัวหรือเปล่างานนี้หนุ่มโต้งก็ไม่ปล่อยให้เรื่องค้างคานานรีบชี้แจงกับสื่อมวลชนถึงเรื่องนี้ทันที โดยล่าสุด หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โหนกระแสเผยบทสัมภาษณ์ของโต้ง ทูพีเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตนได้เห็นแล้วอยากรู้เหมือนกันว่าใครยืนยันว่าไม่ใช่โต้งแน่นอนยอมรับว่ามีผลกระทบเพราะมีคนมาถามเยอะเหมือนกันพอมีสิ่งที่กระทบมาก็เริ่มซีเรียสเพราะคนที่ทำงานด้วยรู้สึกว่าไม่สบายใจกับตัวของโต้ง โต้งกล่าวอีกว่าอยากรู้ว่าเป็นใครเพราะว่าใครจะไปกล้าอาละวาดในบ่อนมันต้องโดนกระทืบแน่นอนมันไม่มีเกือบโดนมันต้องโดนแน่ๆถ้าอาละวาดเลยอยากรู้ว่าใครกล้าขนาดนั้นอยากเห็นหน้าเลย ขณะที่หวานใจสาวพลอยเชอร์มานก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะรู้ว่าไม่ใช่โต้งอยู่แล้วซึ่งก็ไม่ได้ต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นเป็นตัวเองอยากให้คนเข้าใจสำหรับคนที่เสพข่าวมันก็แล้วแต่คนชอบไม่ชอบให้มองสิ่งดีๆแล้วกัน แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคอมเมนต์อะไรแรงๆรวมถึงเรื่องความรักด้วย